ไม่ลองไงวันนี้รู้แบบเปลี่ยนมูดละ
ใช่
ก็วันสุดท้ายแล้วสำหรับคอนเสิร์ต Tempo นะครับ ดีใจมากๆที่ ที่ตั้งแต่ได้ที่เราได้รู้จักกันเนี่ยก็เดินทางมาถึงตรงนี้แล้วก็ยินดีด้วยสำหรับทุกๆงานทุกๆอย่างที่ที่เธอประสบความสำเร็จ ดีใจที่ได้เดินทางมาด้วยกันแล้วก็ภูมิใจมากๆเหมือนเดิมสำหรับทุกๆอย่างที่จะทำบิวกิ้นตั้งใจมากๆเลยครับสำหรับทุกๆงานที่ทำก็พี่ว่าจริงๆความรักที่บิวกิ้นได้ตรงเนี้ยก็บิวกิ้นก็สมควรที่จะได้รับมันนะครับ
ก็เรามีอีกเพลงหนึ่งนะครับ ที่เราจะร้องด้วยกันจะร้องก่อนนะวันนี้พีพีร้องก่อน
เขาเก่งนะ
ไม่เก่งเลยใช่ไหม
โลกหมุนไปใจที่เราไม่รู้ตัวสิ่ง
สิ่งรอบรอบตัวก็ยังเปลี่ยนได้ทุกนาทีบางทีความรักของเราอ่าไม่ใช่น็อกเนื้อตัวเอง
ไม่ได้ตั้งใจผิดจะพลั้งต้องลองดูไป
บนหนทางมีอะไรที่แน่นอนที่เคยคบวันก่อนเลิกกันง่ายๆก็มีบางทีชีวิตคนเราอาจเจอเส้นทางให้เดินเป็นร้อยเป็นพัน ต่างคิดต่างฝัน
ฉันก็แค่รู้ว่ามีแต่เธอที่อยู่ในใจ ฉันก็แค่รู้ว่าเธอคนเดียวที่มีความหมาย ไม่จำเป็นต้องรู้สุดท้ายเป็นไง
รู้แค่พรุ่งนี้จะเป็นเมื่อวานเมื่อผ่านเวลา รู้แค่ไม่ต้องสัญญาอะไรให้กันวันนี้ มีกันและกัน ไม่ว่าจะร้ายดี
เพียงแต่เราต่างคนไม่ปล่อยมือ ออกก้าวไป ตามที่ใจเราต้องการ อาจมีที่ไกลห่างยากเกินเป็นคนละทาง
แค่เพียงลึกๆในใจ จะยังจดจำเรื่องราวที่สองเรามี เก็บไว้อย่างดี
ฉันก็แค่รู้ว่ามีแต่เธอที่อยู่ในใจ ฉันก็แค่รู้ว่าเธอคนเดียวที่มีความหมาย ไม่จำเป็นต้องรู้สุดท้ายเป็นไง
รู้แค่พรุ่งนี้จะเป็นเมื่อวานเมื่อผ่านเวลา รู้แค่ไม่ต้องสัญญาอะไรให้กันวันนี้ มีกันและกัน ไม่ว่าจะร้ายดี
จะพบหรือเจออะไร เพียงแต่เราต่างคนไม่ปล่อยมือบางครั้งเราก็ห่างกันไกล และบางครั้งเราก็ต่างทางเดิน แต่
สิ่งที่สำคัญมันคือความในใจที่จะไม่เปลี่ยนไป
บางครั้งเราก็ห่างกันไกล แต่บางครั้งเราก็ต่างทางเดิน
แต่สิ่งที่สำคัญมันคือความในใจที่จะไม่เปลี่ยนไป
ฉันก็แค่รู้มีแต่เธอที่อยู่ในใจ ฉันก็แค่รู้ว่าเธอคนเดียวที่มีความหมาย
รู้แค่พรุ่งนี้จะเป็นเมื่อวานเมื่อผ่านเวลา รู้แค่ไม่ต้องสัญญาอะไรให้เป็นวัน
เพียงแต่เราต่างคนไม่ปล่อย มือ เพียงแต่เราต่างคนไม่ปล่อย มือ
ขอโทษที เสียงมันไม่ค่อยน่าฟังเท่าไหร่ ร้อนไหม
ฮะ
ร้อนยัง
ร้อนอีกแล้วเหรอ
ไม่ร้อนหรอ
ฮะ
ร้อนไหม
อืมพิศวงขึ้นมาทันทีเลยสาว
วันนี้ไม่ร้อนอ่ะ
โอเคไม่เป็นไร
วันนี้หนาว
หนาวเหรอ
อืม
ทำไมอ่ะ
อยากได้คนมากอด
เอาแบบกอดแล้วอุ่นๆได้ไหม พี่เปา
ฮะ
ฮะ วันนี้ก็ วันสุดท้ายแล้วนะ อะไร ชงจริงๆเลย โอ้ย ก็ยังไงเดี๋ยวขออนุญาต leave stage ให้พีพีได้โชว์ความแซ่บของพีพีหน่อยนะครับ ดีไหมครับ ขอเสียงให้พีพีหน่อยครับผม
ปลดซิปให้หน่อยได้ไหมล่ะ
ขอเชิญ